กินไปแล้วพ่อแม่พี่น้องลืมกดกล้อง กราบสวัสดีครับผม Tomza Panning Show มารายงานตัวครับพ่อแม่พี่น้อง กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลืมเปิดกล้อง กำลังกำลังบน เรื่องยากการพ่อแม่พี่น้อง แดดมันบ่ออกแล้วมันก็ครึมๆจีมุดวันเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง แล้วต้อมก็บ่ได้พอนาฬิกาโอ้ยเผลอคำเดียว พอจะห้าหกโมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยตั้งแต่เจ้าเนี่ย เข้าป่าบ่ <laughs> เข้าป่าบ่ได้กินพร้อม อืม หอม ปิ้งมาใหม่ๆ หอมๆป่อแม่พี่น้อง บรรยากาศเย็นๆ อืม อย่าเจ้ายันขำแต้ป่อแม่พี่น้อง อืม มันสาบกินผักดองป่อแม่พี่น้องผักกิมจิ กิมจิดอง เนี่ยผักกาดขาวเนี่ยประมาณว่า จะเป็นเอาไปย่างกิมจิ หั่นฝอยขิงใส่ปั่นเป็นผงก็ได้ขิง หั่นหั่นแอปเปิลใส่ แล้วก็ใส่พริกกิมจิ ใส่ต้นหอมใส่หยังเข้าไปก็ได้พ่อแม่พี่น้อง สมัยต้มยะกิมจิใหม่ๆประมาณนั้น สมัยนั้นออนไลน์ยังบ่มีเดีย โอ้ยไปซื้อพริก <laughs> ไปซื้อพริกเกาหลีพริกตีย่ากิมจิอู้ ขับรถไปซื้อสุขุมวิทซอยสิบสองบุญบ่แม่พี่น้อง สมัยก่อนจะมีห้างที่แบบว่าจะมีของขายเฉพาะของเกาหลีเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องห้างนั่นจะมีของเกาหลีล้วนๆเลย ขับรถไปจากไกลอะ ไปซื้อพริกถุงเดียว พริกตีย่ากิมจิประมาณพี่น้อง เป็นพริกบะหมี่เม็ดที่เปิ่นปั่นละเอียดปั่นผงอะเนาะ มันก็บ่เผ็ดอะพ่อแม่พี่น้อง แต่มันเพิ่มสีสันให้มันแดงไปนะ บ่เผ็ดเฮาแต่เผ็ดเปิ่นเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง หญิงเก็บไว้เหมือนหญิงส้มป่ะแม่พี่น้อง ล้างปากได้ดีตัดเหลี่ยนได้ดีเยี่ยม ดีต่อลำไส้ด้วยป่ะแม่พี่น้อง <laughs> หันคุณหมอเป็นบอกนะประมาณนั้น ล้างลำไส้ได้ดี หมูสามชั้นย่างกับกิมจิป่ะแม่พี่น้องเข้ากันล่องๆ ตี้เหลือนี่เอาไปเนี่ยข้าวผัดกิมจิ ป้อแม่ปี้น้อง ลำ ข้าวผัดหอมๆ อู้ ข้าวผัดกิมจิ วันนี้ก็ต้องกราบขออภัยป้อแม่ปี้น้องมามืดมาค่ำเนาะ เนี่ยอากาศมัน มัน มัน มันมืด มันครึ้มๆ จี้นะป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็อากาศเย็น เข้าหน้า หน้าหนาวแบบเต็มตั๋วแล้วป้อแม่ปี้น้อง แล้วทีนี้บรรยากาศมันบ่อิดเนี่ยป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศมันบ่ค่อยอิด แล้วก็เหงื่อบ่ออกป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ตะวันมันบ่ บ่ บ่ออกหมดวันตวยเนาะป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็บรรยากาศบ่ฮู้เวลาเลยอะ บ่ฮู้เวลาเลยป้อแม่ปี้น้อง จ๋น จ๋น จ๋นห้า จ๋นห้าหกโมง สี่ห้าหกโมงเนี่ย จ๋นมันมืดล้ำเนาะป้อแม่ปี้น้อง ก็เลยว่า เออ ไปผ่อนาฬิกา อู้ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ครับ ข้าวป๋าก็ยังบ่ได้กิ๋นเตื้อ ก็ได้ <laughs> ก็เลยจัดเมนูง่ายๆ เนาะ ปิ้งๆ ย่างๆ แล้วก็ต้มๆ เส้นมาม่าเนาะป้อแม่ปี้น้อง อู้ มาม่าเผ็ดคูณสอง อู้ บ่ได้กิ๋นเมินก็แสบต๊องอะละเนาะป้อแม่ปี้น้อง บ่ได้ฮองต๊อง บ่ได้อะหยัง อู้ ลำมอป้อแม่ปี้น้อง หมูสามจั้นปิ้งย่างเนาะ มากิ๋นกับกิมจิ ลองผ่อเน่อ กิมจิ เป๋นบางครั้งมันก็แค่ผักดองเนาะ ถ้าเราไปซื้อต๋ามอะหยังเนี่ยมันก็ ก็ ก็ มันเยียะเองก็ได้ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เสิร์ชในคลิปป้อแม่ปี้น้องเนาะ เจื้อต้อมเต๊อะ เพราะว่าหลาย หลายคน หลายอาจ๋ารย์ หลายครูตี้เปิ้นฝึกสอน ตี้เปิ้นเยียะหื้อผ่อนี่นะ ตึงว่าเราก็เลือกเอาเลยเนาะ ว่า ว่าสูตรใดมันลำมันหยัง เราก็เยียะหลายหลายสูตร แล้วก็เลือกสูตรตี้เราชอบป้อแม่ปี้น้อง มันเยียะง่ายง่ายเนาะป้อแม่ปี้น้อง วัตถุดิบเดี๋ยวนี้ก็สั่งทางออนไลน์ เปิดดูคลิปทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ก็ได้ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เปิดผ่อ หลายอาจ๋ารย์หลากหลาย อู้ เปิ้นสอนละเอียดยิบขนาดเนาะป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าเยียะง่าย ผักเผิกเราก็ไปซื้อต๋ามบ้าน ผักเนี่ยตี้แต๊ ผักเนี่ยก่อนตี้จะเยียะต้องไปแจ้น้ำเกลือก่อนเน้อเนาะป้อแม่ปี้น้อง สักประมาณสิบนาที เกลือนี่เดี๋ยวอาจ๋ารย์เปิ้นก็จะบอกว่าใส่ปริมาณเท่าใด ปริมาณน้ำเท่าใด แล้วก็เอาผักไปลงไปแจ้เนาะป้อแม่ปี้น้อง เอาผักลงไปแจ้แล้วนี่ก็มาซอยซอยๆหั่นๆ คลุกเคล้าขยำขยำกับ กับพริก เอ่อ พริกของกิมจิเนาะป้อแม่ปี้น้อง เปิดคลิปผ่อเต๊อะเนาะป้อแม่ปี้น้อง เปิ้นอธิบาย เอ่อ ง่าย เยียะง่าย อะหยังง่ายหมดป้อแม่ปี้น้อง แผบ่มีทัปเปอร์แวร์ บ่มีหยังก็ไปซื้อถุงเบอร์ใหญ่ใหญ่มา มาฮัด ปิดบ่หื้ออากาศเข้าก็ได้เนาะป้อแม่ปี้น้อง ง่ายง่าย เอ่อ ระบบขับถ่ายดีตวยป้อแม่ปี้น้อง ส้มมีประโยชน์ มีคุณหมออยู่ท่านหนึ่งเนาะ ต้อมไปผ่อในคลิปเปิ้นบอกว่า เออ ดีต่อลำไส้ด้วยนะป้อแม่ปี้น้อง กิมจิเนี่ย มันใส่อันนี้ตวย เอ่อ เอ่อ ข่า เอ้ย บ่ใจ้ข่า ขิงป้อแม่ปี้น้อง ใส่ขิง ใส่แอปเปิ้ล ใส่ อู้ ลองไปผ่อเต๊อะ แต่ละสูตรบ่เหมือนกั๋น แต่ก็ลำเนาะป้อแม่ปี้น้อง ลองเยียะผ่อเน้อเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนป้อแม่ปี้น้อง อู้ มืดค่ำ เยียะก๋านจ๋นมืดจ๋นค่ำแต๊วันนี้นะ มันเหงื่อบ่ออกแล้วมันบ่อิดเนี่ยป้อแม่ปี้น้อง บ่ฮู้เวลาเลยอะเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะป้อแม่ปี้น้อง จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน้อเนาะ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม